สองกกเนาะ ออกแล้วตัวนี้เนาะ ออกโฮงแล้ว สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องคำสาวภูไท และสำหรับมื้อนี้สาวคำกะสิพาอันพี่น้องมาอันเบิ่งข้าวอันนาสาวคำเนาะพี่น้องว่าเป็นอะไรว่างามส่ำใดเนาะพี่น้อง มามื้อนี้ก็มานากับน้องย่านเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะตอนแลงๆแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้กะแดดแดดเด้อพี่น้องเอ้ย แบบว่าค่ำแล้วก็ยังแดดกล้าอยู่หั้นนะพี่น้อง แดดอะลีอะลอเนาะ มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวอันสาวคำสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวนาเลยเนาะพี่น้อง ไปกันเลยเนาะพี่น้อง สำหรับข้าวนาก็ได้ และสำหรับแถวนี้นะมีได้เสื้อพุยเลยเนาะพี่น้อง มีแต่ฝุ่นทางนั้นเลยเนาะ อันนี้แม่นแถวนาเถงเนาะพี่น้อง แถวนาเถงกะงามอยู่เนาะปีนี้ แต่ปีแล้วนี่หญ้าหลายเนาะพี่น้อง ปีนี้ผัดงามหั้นนะ ว่าแล้วกะ สำหรับปีแล้วนี่เสือ โอ้ย หญ้าหลายมหาหลายเนาะพี่น้อง เดเถงกันเนาะพี่น้อง อันนี้แม่นอยู่แถวนาเถงเนาะ สาวคำก็เลยอยู่นาเถงเลย เดเนาะพี่น้อง เฮือนี่กะสูงเลยพี่น้องเอ้ย เฮือนี่กับเฮือนี่แม่นข้าวสูงเนาะพี่น้อง ทางลุ่มพู้น ทางพู้นน่ะแม่นข้าวเตเนาะ เสื้อข้าวเต อันนั้นแม่นนาเขาเนาะพี่น้อง ทางนั้นแม่นนาเขาเนาะ เยอะมืดแน่เนาะ กล้องก็ได้ เดี๋ยวหลังจากนั้น หลังจากเบิ่งตัวนี้แล้วก็มาเบิ่งแถวนี้เนาะพี่น้อง แถวนี้ก็มี เฮือนี่แหละเยอะมีหญ้า เฮือนี่เยอะมีหญ้าพี่น้อง แต่ว่าก็มีหลายคือปีแล้วนี่ ปีแล้วนี่ โอ้ย หญ้าหลายมหาหลายเนาะพี่น้อง แถวนี้แม่นข้าวเตี้ยหมดเนาะ ภาษา เดี๋ยวเนาะพี่น้อง แต่พี้มาเนาะพี่น้อง แม่นนาสาวคำ ฮอดพู้น เป็นหมากละละ เออ ฮอดพู้นเนาะพี่น้อง ฮอดอันคาอันกอไม้นั่นเนาะ อันนั้น ทางนั้นแม่นกอไม้ไผ่บ้านเนาะพี่น้อง แถวนี้เนาะแม่นสายห้วยเลย นาสาวคำแม่นติดกับสายห้วยเนาะพี่น้อง ทางฟากนั้นละแม่นนาไทบ้านดงกึมเนาะพี่น้อง ก็เป็นหมากละ ลายาน มานากับน้องย่านเนาะ มื้อนี้กับพี่น้อง น่าสิเลยหั่นน่ะ เออออกแล้วได้พี่น้อง นะสองแล้ว กำลังสองเนาะนี่ บางกกเนาะ เป็นบางกกเนาะ ตัวนี้มันข้าวดอเนาะ ออกแล้วสองแล้วก็มีเนาะพี่น้อง พี่เลยย่าน อัน น้องย่านเพิ่นนำหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับบอนที่เสื้อผุยเนาะพี่น้อง และทางหลังเสาค่ำนี่ก็แม่นมองที่วานเสาค่ำได้ว่านผุยเนาะ แถวนี้เนาะ ถ้ามีว่านผัดมีได้งามเนาะพี่น้องแถวนี้ แต่สำหรับแถวหน้าเทงนะเสาค่ำมีได้ว่านเลยเนาะผุยหั้นนะ แต่แถวนี้นะจำเป็นได้ว่านเพราะว่าอันเพิ่นดินแบบว่า ดินแบบมีดินแหป่นหั้นนะพี่น้องมีขี้ดินแหป่นเลยจำเป็นต้องได้ว่านผุยเนาะ มันดินมีงามไปเลยหั้นนะพี่น้อง บอนนั้น ดินอ้อสีแดงๆเนาะมองนี่เนาะพี่น้อง เป็นบางเฮอนะนะบางเฮอกระดินงามทั้งเทิงๆพุ่นนะ งามแน่
แม่น
ข้าวอ้อเลยเนาะพี่น้อง บางบอนนะทางนั้นอ้อเลยเนาะโค้งนะอ้อเลยเนาะแต่ตอนนี้ก็กำลังม่านอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้เลย เฮอนี่แถวนี้มีแต่ข้าวดอกเนาะพี่น้อง ข้าวดอกแล้วก็อ้อเป็นม่านม่านแล้วก็มีอ้อกำลังม่าน ถือว่าหญ้ามีลายไปเลยเนาะพี่น้องปีนี้ ปีแล้วนี่เสือหญ้าน่ะแดงสลุอยู่แถวนี้กะ ปีนี้ไข่ๆแน่ ไข่ๆแน่เนาะมีหญ้าไปเลยปีนี้ เบิ่งแต่ละเฮอก็คือว่างามได้อยู่ พอเบิ่งพอแย่งแน่ปีนี้คือว่า เฮอนี่แหละพี่น้องไอ้รูปแท้ๆ เข้าหน้าก็ได้ มีแต่เฮอนี่เนาะ เฮอนี่หญ้าหลายแห้งขนาด แท้เสียลกเลยได้ช่วงนั้น ลกเอาแล้วฮะ มัน ก็ยังมีอยู่เนาะนะพี่น้อง แถวกลางเนาะ ได้แต่แถวขอบแบบนี้ สลายได้แต่แถวขอบเฮอนี่นะเนาะแถวนี้ แถวแคบมันเนาะแถวกลางเสียขนาดหญ้าแดงสลืออยู่ อันนี้เม่นแถว ห้างเนาะพี่น้องอันนี้บอนห้างอันฟอตะกร้า ตอน ทรงวันกาเนาะพี่น้องฟอตะกร้าอยู่แถวนี้ละตะเกาเนาะ กมะขามอันนี้ก็ได้ พอได้หมเนาะมองนี่ก็ได้
หลังจากที่ว่าสาวค่ำอัน พาพี่น้องเบิ่งทางแถวหน้าเทงแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสาวค่ำกับสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งแถว แคมห้วยเนาะพี่น้องแถวอันบอนที่ว่าอันมีโต้งนำหันนะพี่น้องสาวค่ำสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางพูนแล้วเนาะพี่น้องวันนี้ไปกันเลยเนาะพี่น้อง นาเฮอนี่กันเนาะพี่น้อง ม่านแล้วได้พี่น้องเอ้ยขนาดเข้ากะ เรียกว่าขนาดกำลังเริ่ม ม่านเริ่มสีออกแล้วเนาะพี่น้องขนาด นะ แถวนี้เนาะพี่น้อง กำลัง นะกำลังเริ่มสีออก สีออกโห่งเลยเนาะพี่น้องแถวนี้กันเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นเลยเบิ่งทางนี้เนาะ ไปเลาะเบิ่งทางนี้ก่อน สำหรับนาเฮอนี่ก็น้องพี่น้องออกแล้วบางกกบางก่อก็ออกแล้วเด้พี่น้อง เห็นเนาะ ออกแล้วตัวนี้ สองกกออกเนาะ ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดโต่งแล้วเนาะพี่น้อง บ่อนนี้แม่นอันข้าวที่ว่าอัน ปลูกเอาเนาะอันนี้หว่านเอา มันอยู่แถวบ่อนห้วยได้ก็เลย หว่านเอาเนาะ หว่านเสื้อสูงๆงามๆเลยพี่น้อง นี่มันตามแคมห้วยเลยเนาะ มองนี่ อันนั้นแม่นลักแดนเนาะลักแดนอัน ระหว่างหน้าเสาคำกับหน้าเขาเนาะ กับหน้าไทยดงกึม ข้างนั้นแม่นของเขา อันนี้แม่นแถวที่ว่าอัน คือห้วยเนาะพี่น้อง ป้ามือนี้แดดอะไรอร่อย แดดแห้ง
อันสำหรับบอนที่แคมอยู่แถวแคมห้วยก็มีงามไปเลยเนาะพี่น้องเขานะเดี๋ยวนะพี่น้อง กะประมาณนี้เนาะแบบห่างๆแบบบางๆนะพี่น้องมันมีคือแถวทางนั้นเนาะ เป็นสีบางๆแน่ กุกกันน้อยๆนะพี่น้อง เนาะ อันนี้ก็แม่นโซนมะอึเนาะพี่น้อง โซนมะอึเสาคำเอง
ยังมีเป็นมะเนาะพี่น้อง ป้าแมงนี่แมง เหลืองๆนี่นะ มักกินแท้ นะ ปุมาแตงกับแมงเหลืองๆนี่นะมักแท้พี่น้อง เบอร์จนเฮียนพูดแล้วปุมาแตงกันเนาะ นะมากินแล้ว กินเบอร์มาเอื้อแล้ววันนี้ก็ได้ นี่บินไปเลย แต่สำหรับมื้อนี้กันเนาะพี่น้องอากาศกะฮ้อนเอาเนาะพี่น้องแดดมาหาแดดเนาะ ตอนนี้สักคำกะหากะขึ้นมาแต่เฮอหน้าเนาะพี่น้อง แต่สำหรับคลิปนี้กะพอสำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวคำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในต่อไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ บ๊ายบาย